สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้พอไปแล้วจ้าแต่เวลาพาเขาคุยแล้วเนาะมื้อนี้จะเฮ็ดอาหารเย็นเป็นอาหารในของ Danish อีกเนาะจ้า เป็นนั่น หมูสามชั้นอบเนาะ วัตถุดิบเฮาบ่มีหยังหลายคือเก่าจ้า อันนี้คือ <laughs> วัตถุดิบที่มีอันนี้เป็นหมูสามชั้นจ้ะเขาสไลด์มาเป็นแผ่นเนาะ แล้วก็นี่มีเป็นในในส่วนของแต่เอาไว้เฮ็ดซอสเป็นนั่นแป้งข้าวโพดจ้ะแป้งข้าวโพดจะเอาละลายน้ำเฮ็ดซอสเนาะอันนี้ใบพาสลีย์จ้ะหรืออยู่นี่เขาเอิ้นพาซิลเลยเนาะก็มีเกลือ นี่แหละจ้ะวัตถุดิบเฮามีซ้ำนี่เลย แล้วเฮาก็จะกินกับไอ้มันฝรั่งต้มคือเก่านะจ้าจ้าเฮามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้านี่หมูสามชั้นที่เขาสไลด์มาเนาะเฮาเอามาวางใส่ถาดสำหรับอบจ้า สวย
Det var da lidt sjovt med den sko. Ej, ja, jeg har været nede i går. Så få den igen. Det kan være, der er en, der har gravet dem op.
จ้าแล้วเราก็จะโรยเกลือนะจ้า โรยฝั่งหนึ่งก่อนแล้วเราจะเอาเข้าอบเนาะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเวลาหมูข้างนี้สุกแล้วเราจะมาโรยใหม่จ้ะ
Skal spise lige om lidt, og mor er i gang, Nikolaj, så.
จ้ะ เราก็จะเอาเข้าอบไฟร้อยเก้าสิบองศาแล้วจ้าอบประมาณยี่สิบนาทีแล้วเรามากลับด้านกันจ้า ทุกคนหมูที่เราอบไป ครบยี่สิบนาทีแล้วเนาะเราก็จะเอามากลับด้านจ้า
Jo, Nikolaj. Prøv at slå over på mig, ikke?
จ้า
Jeg står på øh,
จ้าเราก็จะโรยเกลือคือเก่าเนาะจ้าโรยแล้วก็จะเอาเข้าอบยี่สิบนาทีคือเก่าจ้า เดี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟ จ้าในขณะที่เรารอหมูของเราเนาะเราก็มาเฮ็ดซอสจ้าทุกคนนี่เป็นมาการีน ใส่มาการีนลงไป ตามด้วยนมจ้า ตามด้วยน้ำต้มมันฝรั่งนะจ้า จ้าซอสของเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวจะปรุงรสกันจ้า ปรุงรสก็บ่มีหยังหลายจ้า มีเกลือ แทนความหวานนิดนึง ใส่รสดีลงไปจ้ะ ชิม อืม ได้รสที่เราต้องการเราก็ใส่ใบพาสลีย์นะจ๊ะ ใบพาสลีย์เราเอาไปหั่นนะจ๊ะ หั่นละเอียด ใส่ลงไป จ้ะ แล้วเราก็เอาไอ้แป้งข้าวโพดผสมน้ำนะจ๊ะ ละลายน้ำ เอามาค่อยๆใส่หยอดใส่ในตัวซอสเนาะ แป้งข้าวโพดมันสิเฮ็ดให้ซอสของเราข้นเหนียวนะจ๊ะ ค่อยๆใส่ลงไปจ้ะ ถ้ามันนั่นเบิ่งแล้วมันยังไอ้ใสๆหรือว่ามันยังบ่ไอ้ข้นเราก็ค่อยๆหยอดลงไปนะจ๊ะ ลงอีกนิดนึงนี่จ้ะ คน ซอสของเราก็ข้นแล้วเนาะ ให้เดือดอีกนิดนึงก็เป็นอันใช้ได้แล้วจ้า หมูของเราก็อบสุกแล้วมาจัดจานเสิร์ฟกันจ้า จ้าทุกคน สามชั้นอบของเราสีสัน น่ากินวะจ้า เราก็จะมาจัดใส่จานกันจ้า เราจะจัดจานเสิร์ฟกันนะจ้า นี่มันฝรั่งต้ม จ้า ก็จะเอาซอสของเราราดนะจ้าเห็นเนาะ ซอสใบพาสลีย์ของเราราดลงไปจ้ะ อืมซอสฉ่ำๆ ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นิดนึงนะจ้า นี่ จ้าทุกคนแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า จ้าทุกคนหมูสามชั้นนั่นสไลด์อบกับซอสใบใบพาสลีย์ของก้อยก็เสร็จแล้วนะจ้าก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำด้วยจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย